สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับฟิล์มแล้วก็
น้องฟิว Happy Channel ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในช่องของน้องฟิวนั่นเอง แต่ว่าที่ฟิล์มเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยเพราะว่าฟิล์มเนี่ยอยากทำพวงกุญแจเรซินนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงกักตัวอยู่บ้านแบบเนี้ยฟิล์มว่างมาจะสองเดือนแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรทำค่ะ ก็เลยแบบเฮ้ยอยากทำเรซินเนื่องจากว่าฟิล์มก็พอมีพื้นฐานในการทำมานิดนึง
นิดนึง
ใช่ฟิล์มก็เลยอยากจะสั่งอุปกรณ์ทำเรซินนะคะ มาลองทำดูค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็เลยแบบว่าขอเลือกเป็นของที่เราจะใช้ทำก่อน และคลิปหน้าเนี่ยในช่องของฟิล์มฟิล์มก็อาจจะเอาน้องฟิวเนี่ยมาช่วยดูว่าอยากได้สีอะไร
ใช่ค่ะ ทุกสีค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าที่ฟิล์มอยากได้เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ ฟิล์มก็จะเข้าเว็บเป็นของนักปั้นน้อยนะคะ
ค่ะ
ขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นแม่พิมพ์ก่อนนะคะ ฟิล์มจะเลือกเป็นแม่พิมพ์แบบเขย่า เขย่าคือเข้าใจป่ะคือแบบเนี่ยเห็นว่าในรูป
ใส่ของข้างในได้
ใช่แล้วก็จะมีน้ำนั่นแหละ
ก็
ตอนนี้ในตะกร้าของฟิล์มเนี่ยก็จะมีเป็นตัวแป้นห้อยจี้ไปแล้วนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ อัน อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่นะคะก็เข้ามาแล้วใช่ปะก็จะเป็นแม่พิมพ์ พิมพ์ shake ก็จะเป็นแบบพิมพ์เขย่า
ค่ะอ่ะเอาไปละอันหนึ่งหัวใจใช่ไหม
ก็มีหลายแบบมาก นี่ไงหัวใจ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เดี๋ยวเบิกกับพ่อ <laughs> เอาไปกี่อันสองอันดีไหม หรือว่าอันเดียวก่อน
สองสี่
ก็ค่อยทำทีละนิด
เพื่อขาด
ไม่ขาดหรอกหนามากเลยนะที่พี่ดูอ่ะ เอาไปก่อนหนึ่งอัน นี่แบบนี้เป็นเหมือนป้ายชื่อหรอปะ หรือว่าจะเอาเป็นแบบหยักๆหรือว่าแบบธรรมดา
อ่ะ อยากได้แบบเป็นแบบเนี้ยคล้ายๆโทรศัพท์แบบเหมือนเป็นเกมปะไม่ใช่
แบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอ <laughs> เอาอะไรดี
หนูว่าแบบหยักๆไม่ค่อยสวยเอาแบบนี้
แบบ อ่ะเอาแบบนี้ร้อยยี่สิบบาทอีกหนึ่งอัน พี่ว่าก็น่ารักดีแล้วก็เป็นแบบเขย่าด้วยนะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าที่สั่งมาเนี่ยทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง
เขาทำสวยๆเท่านั้น
นี่นี่อันนี้แบบอยากพี่เคยเห็นสวยมาก อู้
เฮ้ยเนี่ยอยากได้แบบเกมเอาอันนี้เนอะ
เอาแบบเกม
เนอะเนอะ
เกมบอยไซเอเหรอแบบกลวง เอ้ยอันนี้แบบกลวงนะฟิล
แบบกวางคือยังไงอะ
แบบกลวงคือไม่สามารถใส่น้ำได้แต่ว่าเราสามารถตกแต่งลายด้วย glitter หรือว่าสติกเกอร์มาแปะก็ได้
งั้นเอา
อุ้ยพระจันทร์สวยมาก
น่ารักอู้เชอรี่ นี่ไง
จริงๆเกมแบบนี้อะสวยนะ
อันอันงั้นอันนี้แล้วไปยกเลิก
เออ อันนี้ก็แบบกลวงนะฟิล
แต่มันเช็ค
เมื่อกี้มันเขียนเช็ค
งั้นสุ่มอีกอันหนึ่งค่ะ
<laughs> งั้นไว้ก่อน งั้นเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าหน้าหลักกัน หน้าหลักก็ดูไปที่หน้าแรก อันนี้ฟิล์มเข้าไปแบบว่าใน ไลน์ แอดเขาไงฟิล์มเข้าไปสั่งใน ไลน์ ก่อน แล้วเขาบอกว่าให้ดูในเว็บ ไม่มีตั้งหลายแบบเนี่ย อุ้ยฟิลของตกแต่งเยอะมาก อะไรก่อนป่ะหรือว่าของตกแต่ง ของตกแต่ง
มาเข้าไปก่อนเข้าไป
คือจะบอกว่าสีผสมอะเราก็มีแล้วไง เพราะว่าเราเคยทำพวกเคสมาก่อนใช่ไหมฟิล
ใช่แล้วมันก็ใช้ด้วยกันได้
glitter อะไรแบบนี้เยอะมาก ใช่
โอ้
นี่ไงน้ำยาเขย่า เอาสองขวด
สองขวด
ใช่ มันมีนิดเดียวเอง โถ สั่งเผื่อไว้
หนูว่าทำไม่กี่อันก็หมดแล้ว
อืมใช่
ของเราอันใหญ่ มีเข็มฉีดยาด้วยเหรอ
ไม่ได้ ก็ต้องฉีดเข้าไปไง
ขอฉีด
พี่กลัวมันจะล้นละสิ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกอย่างอื่นกันต่อนะคะ
ฮะ
โอ้ มุกกลม มุกไข่ปลากากเพชร
ไหนเข้าไปดูเข้าไปดู
ขอดูเป็นกากเพชร glitter ก่อน
โอ้
โอ้ ที่บ้านเราก็มีทำไมเรายังตื่นเต้น
นี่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 
ไม่มันเป็นรูปดอกไม้
เราหาแบบไหนฮะ
เวลาเราเอาอ่ะ เราต้องเลือกแบบนี่ หกเหลี่ยมที่มันเป็นแบบปกติอ่ะ หกเหลี่ยม งั้นเอาแบบนี้เพราะว่ามียี่สิบสี่สีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
อันนี้อะไรอะฮะลายแบบไหน
เป็นเนื้อละเอียด เดี๋ยวเราเอาแบบนี้ก่อนหนึ่งอันนะคะ
ค่ะ
ใช้แบบว่ายาวๆ glitter พี่ว่าเอาแค่อันนั้นไปก่อนละกัน
ว้าว
เพราะที่บ้านเรามีแบบละเอียดเยอะอยู่
แล้วพวกแบบพวกไข่มุกอะ
เอาไข่มุกเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดู
ใช่หนูเห็นเขาตกแต่งแบบเป็นพิธี
นี่ไงนะ
โอ้ สีสวย
นี่ไง
ไข่มุกปลาหกชนิด
ใช่ใช่ เอาเอาแบบนี้ไหม เก้าตลับ
มีกี่อันต่อกล่อง
คละขนาด เก้าตลับ
ค่ะ ทำไมเราไม่เอาแบบขนาดเดียวไปเลย
ก็มีหลายแบบไง แบบว่าจะได้สั่งทีเดียว มันคือพี่ว่าเราคงไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นอะ ก็มันมีตั้งเก้าสีอะดูดิ มีขาวอมเหลืองๆชมพูอ่อนๆชมพูเข้ม
อ่ะงั้นกดไปเลยค่ะกดไปเลย
<laughs> หยิบเข้าตะกร้าไป
กดไปเลย
สิบอย่างแล้วตอนเนี้ย คือฟิล์มอะตั้งใจที่แบบว่าจะแบบสั่งเองนะแล้วแต่ว่าพ่อบอกว่าเอ้ยถ้าจะทำก็เดี๋ยวทำคลิปไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าฟิล์มก็อยากจะเอามาลงในช่องตัวเองเหมือนกันเป็น DIY
หนูขออย่างหนึ่งได้ไหมยจ่ายเอง
ไป
แบบเป็นเกม
ไม่เอาแบบปั้นตรงไปแล้ว
แบบยาวๆยกเลิกแล้วเอานั้นแทน
เอาแบบเป็นแม่พิมพ์ตรงไปแล้ว ไม่ไม่ไม่อุ้ยฟิลอุ้ยอย่างนี้แบบหมดอะ
เหมือนพวงกุญแจเลยเอ้ยไม่ใช่เหมือนเหมือนแหวนอะ
ใช่แต่ว่าเนี้ยตกแต่งแล้วสวยมาก เอาสีนี้ปะพาทิว ยี่สิบบาท
สั่งสิ
<laughs> เห็นเราก็คิดว่า
สั่งสิ
เอาสั่งสิ
สั่งสิ เงินพี่ฟิล์มหนูไม่เกี่ยว
ช่วยกันทำไหมหารครึ่ง
<laughs> ไม่เอาอย่ารอแบบสำเร็จรูป
เอองั้นเดี๋ยวพี่ขายแบบสำเร็จรูป
เอ้ยพี่น้อง
ไม่ต้องช่วยกันค่าของ
พี่น้องกัน
มาเลือกกันต่อ
อันนั้นอะไรอ่ะ
มันเป็นก้ามปูไงห่วงพวงกุญแจ อ๋อมี ยู วี ด้วย ดูอุปกรณ์ตรงนี้ก่อนได้ปะ
ดูนี่ก่อน
อ่าดูสีผสมป่ะ ดูผ่านๆกันแล้วกันคือที่บ้านเราก็
เอาแล้วนะมันจะดูอุปกรณ์
ก็มี นี่นี่แต่ว่าสีส่วนใหญ่มันเป็นแบบทึบไง แบบทึบคือที่บ้านก็คือคล้ายๆแบบแบบสีมุก ก็คือมีแล้วเราก็จะไม่เอา
อ่ะแล้วเอามาดูทำไม
ให้ดูเฉยๆ นี่มีกิฟกิฟต็อกคลิปท็อก เอาปะ
แบบให้ทำเองเหรอ
ใช่ใช่แล้วเราเอาเลส
เอาเอาเอาแล้วใส่น้ำข้างในแล้วก็ใส่ติดข้างหลังแบบปุ้งปิ้ง
เอาปะ ฟิลเอาตรงคือโทรศัพท์เราอะแค่นี้ก็หนาแล้วใส่กิฟท็อกอันเบลเลอร์ แต่ก็ไม่ห้ามน้องเพราะฟิล์มก็อยากได้ เอาหัวใจหรือแบบกลม
อ้าวแล้วเราสั่งแม่พิมพ์เอากลมๆมาเหรอ
ๆก็กลมๆคือพี่ก็ทำแค่ลายสติกเกอร์แปะไว้ตรงกลางแล้วก็เรซินทับไง แบบธรรมดา นุนๆธรรมดา แต่ถ้าเอาหัวใจมาด้วยก็พี่ไม่รู้ว่าไซส์เดียวกันไหมแต่ว่าน่าจะได้
งั้นเอามาสองอันเลย คนมันมีสองอัน
อย่างละสองอัน อย่างละสองอันไง
อืม
ต้องบอกไหมว่าสีอะไร สีขาว
ใช่เราสีขาวค่ะ
อย่างละ
โอ้อยากทำไวๆจัง
เรียบร้อย งั้นเราจะได้ดูคลิปทำเป็นพวงกุญแจเรซินแล้วก็ทำกิฟท็อก
อ้าวรถมาส่งแล้ว
ยังยังยังไม่ได้โอนตังเลย
ยังไม่ได้จ่ายตังค์
งั้นพี่เอาเป็นสีขาว เพราะว่าพื้นหลังมันขาวไง
ขาวข
นี่อะไรมันแหวน
ผู้ห้อย
อืมมันดูโอเวอร์ไปนิดนึง นี่ คือฟิล์มอะสั่งเป็นเหมือนแบบแป้นห้อยไปแล้วนะคะเอ้ยแบบนี้พี่เคยทำน่ารักอยู่แบบเนี้ย
คืออะไรเอ่ย
เป็นเหมือนพวงกุญแจไงที่แบบเป็นก้อน
เอ้ยก็เห็น
ๆมันโอเวอร์ไปนิดนึงอะ อุ้ยแบบนี้สวยมาก
มันดูโอเวอร์ไปนิดนึงอะ
<laughs> แต่แหวนฟิลมันโอเวอร์กว่าหรือเปล่า นี่มีแป้นแบบนี้ด้วย แต่ว่าที่เหลือมันก็เป็นแบบว่าเรซินแบบเป็นพวงกุญแจแล้วก็มีขอบ
ทำไม อ๋อเหมือนร้านพี่กิฟใช่ปะ
ใช่ที่เราเคยทำอ่ะ
หนูเคยทำแล้วมันแบบมันไม่ติดกับไอ้อันเนี้ย
มันไม่สวยเท่าพี่ใช่ป่ะล่ะ
ใช่ก็คือของพี่มันติดใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บพื้นเรียบแล้วเออเหมือนทำง่ายก็แค่ใส่ใส่ใส่แล้วก็เออไปโดน
<laughs> เอาจริงๆมันมันมันไม่ง่าย
แล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอทำเสร็จเอออันนี้สวยมากแล้วพอดึงออกมาอ้าวไม่ติดกับกรอบ
แต่มันติดกับสกอตเทป
ก็เลยออกมาเป็นเหรียญ
ใช่งั้นของตกแต่งเราเอาอะไรอีกไหมเราดูอุปกรณ์ยัง
กาว อย่างก็ตอนแรกพี่ฟิล์มหมดจะเข้าไม่เข้าสักที
อ๋อ
ครีมไหมไม่ นี่อัน
เทปลองจี้ฟิว
เอออันนี้แบบเฉพาะซื้อเลยแบบเฉพาะ
โอ้ร้อยยี่สิบห้าเมตรห้าเมตรนิดเดียวเองนะ
จากนี่ไปถึงนี่ถึงปะ
เออ ก็น่าจะได้อยู่ แต่ว่าเทปมันมันก็ดูหนาอยู่นะ
ก็
อย่าอย่าทำเปลืองแล้วกัน เดี๋ยวสั่งให้อันนึง
อย่าทำพึ่งแล้วกันแต่ก็ไม่ห้ามนะ
เฮ้ยเพราะว่ากรอบที่บ้านอะเยอะมากเลยไง ฐานหมุน
อ๋อที่แบบหมุนอะ
เครื่องอบ
เหมือนเค้กไงแบบที่มันแบบเออใส่เค้กไว้ข้างบนแล้วก็
อุปกรณ์ช่างตวง
แป๊บนึงฐานฐานแบบหมุนหมุนหมุนแล้วก็ปิ้งอ่ะหมุนปิ้งปิ้งปิ้ง
ไม่ขนาดนั้น ยู วี Resin เดี๋ยวเรา มันมีแบบเป็นชุดด้วย
โอ้ย
อืมเขาทำสวยมาก
สวยมา ก
อ๋อเขามีหลายยี่ห้อแล้วค่ะ ก็แตกต่างกันไป ที่บ้านเรายังเหลือไหม
โอ้ก็สองขวดไม่ถึงเลยสอง
แต่เรามีเรซินธรรมดาก็ทำได้นะจริงๆแล้วอะ
แต่มันร้อนเนินเนอะ
อาจจะเลือกเป็น น้ำยา ซ้าย อู้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย มล. ส่วนใหญ่สินค้า
อยากได้ขวดใหญ่ประมาณเนี้ย
มันใหญ่ไปไหม ที่บ้านเราก็มีขวดแบบนี้อยู่นะ สองสามขวดปะ
หมดแล้วหนูเล่นไปครั้งนั้นก็สองขวด
โอ้ งั้นงั้นเดี๋ยวค่อยสั่งกับพี่กิฟก็ได้ <laughs> งั้นเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไว้ก่อนเรามีอุปกรณ์แล้วบางอย่าง งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เราสั่งไปในตะกร้าเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก็มีกิฟต์ท็อกวงกลมสอง หัวใจสอง กากเพชรหนึ่งชุด
ไข่มุก
หนึ่งชุด แป้นห้อยจี้อีกสองชุด ชุดละสามสิบห้าบาท แล้วก็เทปของน้องฟิวหนึ่งอัน
เทป
แม่พิมพ์ซิลิโคนหนึ่ง
แม่พิมพ์
แบบหัวใจธรรมดา แล้วก็กรอบหยักหนึ่ง แป้นเกมคือเอาใช่ปะ
อยากได้เป็นแบบอันยาวๆอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งเห็น
ไม่ แล้วก็จะมีเป็นน้ำยานะคะ เป็นเหมือนน้ำที่ใส่ในแม่พิมพ์ แล้วก็แป้นพิมพ์แบบตรง คล้ายๆเหมือนห้อยชื่อ
อ้าวเหรอนึกว่า <laughs> มันเป็นเค้กอันยาวโถ
ไม่ใช่ แล้วก็จะมีไข่มุกพาสเทลนะคะ ทั้งหมด พันสามร้อย ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะโอนตังค์แล้วก็สั่งนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้เลือกอุปกรณ์ในการทำเรซินไปแล้ว
ใช่ค่ะ
และคลิปหน้าก็สามารถติดตามในช่องฟิล์ม Happy Channel ด้วยนะคะ เพราะว่าฟิล์มกับฟิลเนี่ยจะมานั่งทำเรซินกันตามใจตัวเองเลยนะ แล้วพี่ก็จะหาแบบว่าของตกแต่งเพิ่มเติมมาให้
สอนด้วยนะทำไม่เป็น
ก็ตัวใครตัวมัน
ทำเละมันเปลือง
<laughs> งานวันนี้เราก็ได้เลือกของเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็รอดูคลิปหน้ากันด้วยนะคะ ในช่องของฟิล์มตามที่บอกเลย
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
บ๊ายบาย รอดูกันด้วยนะคะ